เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆคุ้มค่าน่าใช้แล้วครับ คันนี้เป็น Toyota Camry ปี 2000 นะครับ เป็นโฉมไม้บรรทัดนะครับ จดปี 2000 เกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง 2.2 มี Airbag ครับ รถสภาพดีนะครับ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียว กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ประตูเซ็นทรัลล็อก เครื่องเดิมนะครับ 2.0 ใช้ 2 ระบบน้ำมันและแก๊สครับ เกียร์เข้ากระชับนะครับ เปลี่ยนนิ่ม ช่วงล่างดี เลี้ยวซ้ายขวาไม่ดัง ภายในสวยครับ อุปกรณ์ครบไม่แตกหักนะครับ เป็นเบาะผ้าครับคันนี้ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นครับ สีสวยรอบคันครับ ล้อแม็กขอบ 15 นะครับ ภาษี 65 ครับ เดือนมีนาเล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบๆนะครับ เจ้าของรับผิดชอบการโอนทุกคันนะครับ สนใจก็ไปดูรถกันได้แถวสุขสวัสดิ์นะครับ คันนี้ หลังคาเรียบๆนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักครับ ภายในเป็นเบาะหนังครับ เบาะหนังนะครับ ก็มีรอยยับบ้างครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าครับ กว้างขวางน่าใช้ครับ ราคา 73,000 บาทครับ Toyota Camry ปี 2000 ครับพวงมาลัยมี Airbag ABS นะครับ ระบบ ABS มีครบ ห้องเครื่องคันหน้าเรียบๆครับ ตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยยับนะครับ พื้นที่ด้านหลังกว้างขวางนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ